ทราบไหมครับว่าอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ทุกชนิด รวมถึงการพิมพ์ในไทยเนี่ยมีมูลค่ารวมกว่า 300,000 ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ หรือคิดเป็น 1.8% ของ GDP ไทยเลยทีเดียว และยังมีแนวโน้มเติบโตขึ้นปีละถึง 2% ด้วยกัน โดยตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบัน อุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ทั่วโลกต่อปีเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น 3.4 ล้านล้านบาท เกือบจะเทียบเท่างบประมาณรัฐบาลของไทยทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าจะเติบโตต่อไปที่ 210,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น 7.5 ล้านล้านบาท ภายในปี 2575 ด้วย โดยปัจจัยสำคัญคงหนีไม่พ้นธุรกิจอีคอมเมิร์ซครับที่กำลังเติบโตอยู่ในปัจจุบันทำให้การค้าการขายทั่วโลกเติบโตขึ้น ส่งผลต่ออุตสาหกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์ของไทยเนี่ยมีการเติบโตตามไปด้วยนั่นเองครับและไม่ใช่เพียงภาคอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในทุกอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญกับตัวเลขทางเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยครับทำให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยต้องเร่งผลักดันเรื่องนี้ หนึ่งในนั้นคือโครงการมอบรางวัล The Prime Minister's Industry Award ซึ่งเป็นการคัดเลือกอุตสาหกรรมและโรงงานดีเด่นเพื่อประกาศเกียรติคุณ และมอบรางวัลให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่มีการเติบโตแบบยั่งยืน เพื่อให้กลุ่มอุตสาหกรรมลุกขึ้นมานะครับทำการพัฒนาระบบและงานของตนให้มีคุณภาพอยู่เสมอครับ ECONOMIC 101 EP นี้พาคุณผู้ชมไขเคล็ดลับในอุตสาหกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์กระดาษลูกฟูกที่ได้รับรางวัลจากกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญนะครับของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเลยทีเดียว ข้อมูลจากแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยระบุครับว่า มูลค่าในแต่ละปีของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง 30% ของ GDP และมีการจ้างงานสูงถึง 16% ของผู้มีงานทำทั้งหมด 39.9 ล้านคนครับ ในปี 2566 ที่ผ่านมาแต่ละสาขาธุรกิจก็มีสถานการณ์ที่ต้องเผชิญแตกต่างกันไปครับ ภาคการเกษตรก็ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมเองก็ได้ผ่านความท้าทายนะครับจากการส่งออกที่ผันผวน แล้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ แล้วก็กลายเป็นเครื่องที่พิสูจน์ว่าภาคอุตสาหกรรมของไทยนั้นมีความแข็งแกร่งไม่ใช่น้อยเลยครับ ดังนั้นนะครับการมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี 2566 หรือว่า The Prime Minister's Industry Award 2023 มีการจัดพิธีมอบรางวัลให้อย่างสมเกียรติมอบให้กับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มอบรางวัลด้วยตัวเองตามชื่อของรางวัลเลยครับ งานเนี่ยรางวัลอาจจะเป็นของปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ามีการจัดมอบขึ้นเมื่อต้นปี 2567 ที่ผ่านมา ปีนี้เป็นปีที่ 31 ที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดพิธีมอบรางวัลดังกล่าวขึ้นครับ โดยให้ความสำคัญกับการสร้างความสำเร็จอย่างสมดุล ภายใต้แนวคิด อุตสาหกรรมเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืนคู่ชุมชน โดยมีการเน้นมาตรการและกลไกมุ่งสู่ความสำเร็จ 4 มิติด้วยกันครับ มิติที่ 1 ครับความสำเร็จทางธุรกิจครับเปลี่ยนผ่านภาคอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจครับ มิติที่ 2 ความอยู่ดีกับสังคมโดยรวม ส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างสถานประกอบการต่างๆ ชุมชนและสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตร มิติที่ 3 ครับความลงตัวกับกติกาสากล ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมสู่อุตสาหกรรมสีเขียว เพื่อโอกาสทางธุรกิจ มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ตอบโจทย์ไทยและประชาคมโลก และในมิติที่ 4 ครับ กระจายรายได้สู่ชุมชนที่ตั้ง The Prime Minister's Industry Award 2023 เนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 14 ประเภทรางวัลนะครับ ประกอบด้วยรางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมจำนวน 1 รางวัล และรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นเนี่ยอันนี้แบ่งออกเป็น 9 ประเภท และรางวัลอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมดีเด่น อันนี้แบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะครับหนึ่งในโรงงานที่ได้รับรางวัลนี้นะครับในประเภทการบริหารงานคุณภาพ คือบริษัทกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์จำกัด โรงงานราชบุรีครับ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ SCG Packaging จำกัดมหาชน หรือว่า SCGP ทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายแผ่นกระดาษลูกฟูก และกล่องกระดาษลูกฟูกนั่นเองครับ โดยบริษัทกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์โรงงานราชบุรีเนี่ยมีพนักงานอยู่ราวๆสัก 180 คน สามารถเพิ่มผลผลิตลดของเสียได้มากในช่วงปีที่ผ่านมา และมีกำลังการผลิตมากกว่า 100,000 ตันต่อปี หรือคิดเป็น 1 ล้านกล่องต่อวันครับ
ผมโชติชัย จันทร์วัฒลังกูล ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการการผลิตของกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์โรงงานราชบุรี เป็นหนึ่งในเครือของ SCGP ครับ ในธุรกิจเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากตัวกระดาษลูกฟูกครับ สิ่งหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จก็คือเราคำนึงถึงลูกค้านะครับ โดยที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องตัวสินค้าของลูกค้า และให้ส่งไปถึงปลายทางโดยที่มีคุณภาพเหมือนเดิมครับ รางวัลทางด้านคุณภาพเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราใช้ในการที่จะวัดว่าความสามารถของเราเนี่ยเทียบกับระดับของประเทศได้หรือเปล่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถที่จะ ควบคุมคุณภาพของตัวสินค้าได้ในระดับประเทศทำให้ลูกค้าเรานะครับ ปัจจุบันก็จะมีความเชื่อมั่นแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์เรามากขึ้น ตลอดจนลูกค้ารายใหม่ๆ ก็จะเริ่มสนใจบริษัทเราก็จะเปิดโอกาสของการตลาดได้เพิ่มขึ้นครับ ทางบริษัทเราเนี่ยก็สามารถเพิ่มผลผลิตนะครับ เราสามารถผลิตได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ลดของเสียลง อันนี้ก็จะไปเพิ่มกำไรให้กับบริษัท ก็รู้สึกภูมิใจนะครับว่าเราสามารถที่จะพัฒนาพนักงานพัฒนาองค์กรนะครับ เพื่อยกระดับเข้าสู่ระดับ Prime Minister Award แล้วอันนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจที่เราจะเพิ่มในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย ด้านการเพิ่มผลผลิต
ผลิตภัณฑ์กล่องกระดาษลูกฟูกเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญในการปกป้องตัวสินค้าของลูกค้า และทำให้ส่งของไปถึงปลายทางโดยที่สินค้าด้านในยังมีคุณภาพเหมือนปกติ ดังนั้นขั้นตอนการผลิตจึงต้องพิถีพิถันและได้คุณภาพครับ ห้ามผลิตผิดพลาดโดยเด็ดขาด ขั้นตอนการผลิตกล่องของโรงงานแห่งนี้เนี่ยมีระบบจัดการที่ดีจนได้รับรางวัลด้านการบริหารงานคุณภาพ จากทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมเลยทีเดียวครับ โดยขั้นตอนเริ่มต้นจากกระบวนการผลิตแผ่นกระดาษลูกฟูก โดยใช้ระบบ Roll Handling System ในการขนส่งกระดาษม้วนต่างๆเนี่ยแบบอัตโนมัติ เพื่อลดอันตรายจากการเฉี่ยวชนของรถงาน และเป็นการรักษาสภาพกระดาษเนี่ยให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนที่จะนำเข้าเครื่องผลิตแผ่นกระดาษลูกฟูกต่อไป จากนั้นกระดาษจะถูกนำเข้าเครื่อง Corrugator ครับเพื่อนำไปขึ้นลอนก่อนนำมาประกบกันจนเกิดเป็นกระดาษลูกฟูกครับ โดยในกระบวนการนี้จะมีการควบคุมคุณภาพที่เป็นระบบอัตโนมัติ เช่นระบบ Fluid Detector ที่จะคัดแยกแผ่นกระดาษลูกฟูกที่สภาพลอนไม่สมบูรณ์ และมีระบบ Rough Control นะครับที่ควบคุมการโค้งงอของกระดาษ ปรับตั้งเครื่องเพื่อแก้ไขอัตโนมัติครับ ต่อมากระดาษก็จะถูกลำเลียงเข้าลาน Work in Process ก่อนที่จะส่งต่อเข้าเครื่องพิมพ์ ด้วยระบบการจัดการที่สามารถสลับโอนย้ายงาน และส่งงานเข้าเครื่องพิมพ์ต่างๆ โดยอัตโนมัติครับ เพื่อให้สามารถส่งมอบสินค้าได้รวดเร็วที่สุดนั่นเอง เมื่อกระดาษเข้าเครื่องพิมพ์เนี่ยก็จะมีระบบที่ชื่อว่า Auto Pre-Feeder ครับทำหน้าที่ป้อนกระดาษให้เครื่องพิมพ์โดยอัตโนมัติ โดยกระดาษจะถูกส่งเข้ามาในเครื่องพิมพ์เนี่ยเพื่อทำการพิมพ์ ตัดและขึ้นรูปเป็นกล่องตามความต้องการของลูกค้าแต่ละรายครับ โดยเครื่องพิมพ์เนี่ยสามารถผลิตกล่องด้วยความเร็วสูงสุด 350 ชีตต่อนาทีเลยทีเดียว พร้อมทั้งควบคุมคุณภาพแบบ inline มีระบบ Glue Inspection ที่มีการตรวจสอบปริมาณกาวบริเวณลิ้นกล่อง Slot Inspection ที่ควบคุมระยะการตัดร่องของสล็อต Printing Inspection ที่มีการตรวจสอบความถูกต้องความสมบูรณ์ของการพิมพ์ต่างๆ และทำการคัดแยกโดยอัตโนมัติครับ นอกจากนี้ยังมี Glue Gap Inspection เพื่อตรวจสอบระยะร่องกาวให้อยู่ในการควบคุม โดยตลอดระยะเวลาการผลิตด้วยนะครับ และยังมีระบบ Q Mobility ที่เพิ่มความคล่องตัวและรวดเร็วในการตรวจเช็คสินค้าของหน่วยงาน QA และติดตามผลการปรับปรุงแก้ไขด้วย QA Real Time Quality Dashboard และกล่องที่ผลิตเสร็จแล้วก็จะถูกเรียงด้วย robot Palletizer เพื่อให้สามารถตอบสนองการผลิตด้วยความเร็วสูงของเครื่องพิมพ์ได้ จากนั้นกล่องเนี่ยครับก็จะถูกส่งเข้าเครื่อง Auto Pallet Inserter เพื่อทำการใส่กระบะ และทำการ Auto Strapping นะครับเพื่อรัดพาเลตเข้าด้วยกัน ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเข้าเครื่อง Auto Wrapping ครับเพื่อพันฟิล์มอัตโนมัติทั้งหมดนั่นเอง ภาคอุตสาหกรรมของไทยถือเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างมหาศาลอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ กระจายการจ้างงานโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ หากมีโรงงานอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้ประชาชนในพื้นที่มีกินมีใช้สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งต่อไปได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นที่บริษัทกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์โรงงานราชบุรีแห่งนี้นี่แหละครับที่มีขั้นตอนการบริหารงานคุณภาพจนได้รับรางวัลทำให้ภาคอุตสาหกรรมในระดับจังหวัดมีความเข้มแข็งส่งผลให้ชุมชนพื้นที่โดยรอบมีความเข้มแข็งตามไปด้วยนั่นเองครับและนี่คือ ECONOMIC 101 ของเราใน EP นี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รบกวนติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับและอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวเรามาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ